เฮ้ยโรถมึงเคยเห็นมีมนี้ปะ ไม่วะมันคืออะไรวะ คือหมามันโดนช็อตเหรอไอสัตว์มึงอย่าขำเยอะเดี๋ยวทัวร์มันลงช่องกูอีกทำไมมันมีมาม่าอะไรเออดราม่าหรือเปล่าเออเออนั่นแหละคือเรื่องเป็นแบบนี้เว้ยแม่งมีสตรีมเมอร์คนหนึ่งชื่อฮาซานไพเกอร์เป็นสตรีมเมอร์ใน Twitch เว้ยแล้วเขาจะทำเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเว้ยจากนั้นฮาซานได้ไปรับเลี้ยงหมาตัวหนึ่งเว้ยชื่อคายะ แล้วเขาจะฝึกให้คายะนอนอยู่กับที่ในระหว่างที่เขา stream อยู่เหมือนตัวประกอบไอสัตว์แล้วมันมีวันหนึ่งเว้ยฮาซานแม่ง stream อยู่แล้วหมาแม่งลุกออกจากที่นอนฮาซานแม่งเหมือนไปกดอะไรสักอย่างแล้วหมาแม่งก็ร้องว้าวทีนี้ชาวเน็ตแม่งก็ถล่มยับเลยเฮียมึงทำอะไรกับหมาวะไอฮาซานแล้วก็มีการถกเถียงนะว่ามันคือปลอกคอช็อตไฟฟ้าหรือเปล่าแล้วจากที่ไปเลื่อนดูเนี่ยคือมีแต่คนปกป้องหมานะแล้วได้เกิดการตั้งคำถามว่านี่คือการทารุณกรรมสัตว์หรือไม่ซึ่งส่วนใหญ่แม่งจะด่าซะมากกว่าซึ่งแม่งก็มีคลิปที่เขาเคยพูดว่าเออคือหมามันไม่ได้ใส่ปลอกคอด้วยซ้ำเหรอแต่ในคลิปมันเห็นชัดมากเลยนะ เขากล้าพูดได้ไงวะซึ่งต่อมาเขาก็เอาปลอกคอมาโชว์เว้ยแล้วก็บอกว่าเออมันเป็นแค่ปลอกคอที่สั่นเฉยๆอ่ะแต่คนบนเน็ตแม่งก็เอาไปซูมดูเว้ยแล้วก็พากันบอกว่ามันไม่เหมือนกันซึ่งเวลาแม่งก็ผ่านไป แม่งได้เกิดมีมอย่างมากมายเลยเว้ยเฮียแม่งโคตรฮาไอ้สัตว์มึงมาดูอันนี้ไอ้สัตว์ เฮียโคตรเฮียกูขำเกือบตายอ่ะคือแบบกูเปิด TikTok แล้วเจออันนี้นะกูแบบเฮ้ยทำไมทำแบบนี้วะแต่พอกูไปเปิดเม้นต์แม่งขำเกือบตายไอ้สัตว์ เฮียแล้วมึงดูอันนี้ไอ้สัตว์ที่ยังเป็นสไปเดอร์แมนอีกโคตรเฮียไอสัตว์มึงบอกให้กูขำแต่มึงขำเองเนี่ยเฮ้ยกูขำมีไอสัตว์มันคนละมักกะโรนีคนละกรณีหรือเปล่าเออเออนั่นแหละแล้วมันก็มีสตรีมเมอร์อีกคนเว้ยชื่อ เอ็กซ์ คิว ซี แม่งสืบเลยตั้งแต่แบบดูทีละเฟรมจนไปส่องปลอกคอไอสัตว์นักสืบตัวจริงไอเฮียแล้วมึงดูนี่ไอสัตว์แม่งมีคนเอาไปทำมีมไอเฮียเฮียเนียตัวจริงไอสัตว์ มึงดูอันนี้เฮียเวลาแม่งก็ผ่านไปอีกรอบซึ่งฮาซานตอน stream เว้ยก็บ่นพึมพำเลยแบบระบายออกมาซึ่งมีมก็น่าจะอยู่ไปอีกสักพักเลยจบการรายงาน เอ้านี่จบแล้วเหรอ จบแล้วดิกูไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเลยเนี่ยอ่างั้นกูจะถามมึงเคยเลี้ยงหมาไหมนี่ก็เคยอยู่เลี้ยงอยู่สองตัวสีดำกับสีน้ำตาลเว้ยแม่งชื่อสแปงกับสไปซ์ ชื่อเฮียแต่ว่าบักสองตัวนี้แม่งไม่ชอบอยู่บ้านเลยเว้ยแบบไปอยู่แบบแก๊งหมาแถวบ้านกูไอ้สัสคือกูขี่ผ่านทีไรนะแม่งก็ชอบไล่กูแล้วมันมีตอนหนึ่งนะแม่งมาเป็นแก๊งแล้วแม่งมาขี้ใส่บ้านกูไอ้สัสกูจับมากินแม่งเลยเฮียเฮ้ยมึงใจเย็นไอ้สัสแล้วหลังจากที่มันชอบออกไปจากบ้านเว้ยแม่งได้พบกับจุดจบไอ้สแปงเนี่ยแม่งโดนรถชน ส่วนไอ้สไปแม่งหายสาบสูญพ่อกูนี่ก็ไล่ตามหาไปทั่วเลย แล้วก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้นเว้ย มึงรู้ไหมเขาตอบว่าไง โดนจับไปกินเหรอ ชาวบ้านแม่งบอกว่า โดนยิงไปแล้วมั้ง ก็ไปกัดไก่เขาตายอ่ะ ไอสัตว์ตอนกูได้ยินครั้งแรกนะ กูนี่แบบ ฮะเหี้ยอะไรเนี่ยแบบยิงหมาเนี่ยนะ ซึ่งเรื่องแม่งก็เป็นปริศนาจนมาถึงทุกวันนี้เว้ย จากนั้นก็มีการฝังศพเว้ย แล้วครอบครัวกูก็ไม่เลี้ยงหมาอีกต่อไป จบ แม่จบแบบเศร้าเลยนะเนี่ย